สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิดซุผู้ซุคน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหลั่งสิมาออกมาเว้าเรื่องอ่าเขมรทุกคน เขมรนี่คือ ที่ว่าบ่าวหลั่งเห็นในข่าวนะ ที่ว่าเกิดสงครามกันทุกคน เต็มกระทึกนึงน้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สามทุกคน เป็นมื้อที่สามที่ว่าสู้รบกันกับประเทศไทย บ่าวหลั่งก็อยากให้ อยากส่งกำลังใจไปให้พี่น้องคนไทย และก็ที่อยู่ตามแนวชายแดนหรือว่าทหารไทยอันดับแรกก็คือให้เพิ่นสู้ๆ แล้วก็ส่งกำลังใจให้เพิ่น ต่อให้แบบว่าบ่าวหลั่งบ่แม่นคนลาคนไทย เป็นคนลาวจั่งซี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องคนไทย ให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือได้ยินข่าวว่า เพิ่นส่งเครื่องบินกริพเพนออกไปทุกคน เพิ่นส่งเครื่องบินกริพเพนออกไป และทีนี้ประเทศเขมรน่ะบ่าวหลั่งสังเกตหลายเทื่อแล้วทุกคน มันคือบ่มีแบบว่าเครื่องบินออกมาตอบโต้จักรี้นะ <laughs> เห็นแต่แบบว่ายิงแต่พวกปืนใหญ่จั่งซี้ทุกคน บ่เห็นคือว่ามีข่าวแบบว่าเครื่องบิน เครื่องบินที่ว่าคล้ายๆเครื่องบินรบคืออยู่ไทยนะ เห็นบ่เครื่องบินรบคันใหญ่ใหญ่ที่ว่าบ่าวหลั่งเห็นในข่าวนะ เขาฮ้องเครื่องบินอิหยัง เครื่องบินกริพเพนและ เอฟ สิบหก ทุกคน เพิ่นมีหลายรุ่นหลายขนาดพี่น้อง คนไทยนี่ความเจริญหลายทุกคน ที่ว่าเห็นกันไปนะพี่น้อง ประเทศเขมรน่ะบ่มีเครื่องบินรบ และสิมาสู้กับประเทศไทย เบิ่งจากการที่แบบว่า กองทัพของเขาทุกคน มันก็บ่มี แบบว่าเทคโนโลยีที่ว่าทันสมัยส่ำประเทศไทย ปานนั้นเขายังยิงมาก่อน ก็คือในข่าวนั่นแหละพี่น้อง บ่ว่าข่าวต่างประเทศ สื่อต่างประเทศจั่งซี้เพิ่นก็ออกไปว่าเขมรน่ะ ยิงมาใส่ประเทศไทยซะก่อนทุกคน ยิงมาใส่โรงพยาบาล ยิงมาใส่เซเว่น ปั๊มน้ำมันพี่น้อง ยิงมาใส่บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายอย่างพี่น้อง และตอนนี้มีข่าวออกมาว่า อยู่ลาวนั่นก็มีลูกระเบิด หรือว่าลูกปืนใหญ่นั่นแหละพี่น้อง ทางเขมรน่ะยิงไปแล้วว่ามีผล มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายอยู่ อยู่ทางฝั่งลาวบ้านเราพี่น้อง ก็คือมีข่าวออกมาหั้นนะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจริงหรือตั๋วพี่น้อง ความชัดเจนก็ยังบ่ปานใดพี่น้องก็ยังบ่รู้คือกันทุกคน อันนี้ก็คือบ่าวหลั่งมานั่งบรรยากาศอยู่ในสวนของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ มานั่งเบิ่งแล้วก็ลุ้น ว่าสงครามครั้งนี้มันสิจบแนวใดพี่น้อง นี่แหละเขมรมื้อเช้านี่ก็พากันกลับ เท่าใดวะ เห็นข่าวออกมาคือว่าห้าพันคนพี่น้องมื้อเช้านี่ สำหรับกลับบ้านนะนะพี่น้องนะ ในด่านนะ บรรยากาศพี่น้องยามแลงๆทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวประมาณสามทุ่มบ่าวหลั่งก็สิย่างไปรับเอาแฟนล่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานไปนั่นแหละ คันห่างๆของบ่าวหลั่งน่ะ ไปรับแฟนยามเลิกงานกับจักรยานคู่ใจพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มานั่งท่ารอเวลาทุกคน นี่ ป๊าดโธ่ ฮ่มเย็นพี่น้อง อันนี้คือสวนสาธารณะอยู่ในประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อให้บ่าวหลั่งบ่แม่นคนไทย บ่าวหลั่งเป็นคนลาว บ่าวหลั่งก็ฮักคนไทย คือพี่น้องบ้านเดียวกัน เพราะว่าประเทศไทยนี่บ่าวหลั่งฮักที่สุด เพราะว่าเพิ่นให้ที่พักที่อยู่อาศัย ให้ที่ทำมาหากินพี่น้อง ป๊าดโธ่ อันนี้คือประเทศไทย คืออยู่ในกรุงเทพนี่เพิ่นบ่ได้กังวลกระวายอิหยังพี่น้อง แต่ว่าประเทศเขมรนี่บ่รู้ว่าเป็นแนวใด เดี๋ยวนี้ก็เป็นโอกาสที่ว่าข่าวดีพี่น้อง เขมรกลับบ้านจั่งซี้ แรงงานลาวแบบเราหรือว่าหลายหลายคนพี่น้องคนลาวเพิ่นสิมาเฮ็ดงานอยู่ไทย ก็รีบมาพี่น้อง เพราะว่าคนไทยเพิ่นต้อนรับเสมอ มาก็อยากให้แบบตั้งใจเฮ็ดงานทุกคน ตั้งใจเฮ็ดงาน ตั้งใจเก็บเงิน มาหาเงินก็คือมาหาเงิน บ่แม่นว่าให้แบบว่ามาแล้วออกนอกกรอบนอกลู่นอกทางจั่งซี้พี่น้อง แนวใดบ่ดีเราก็บ่เฮ็ด แนวใดมันดีเราก็จึงเฮ็ดพี่น้อง นี่คือสำหรับความแบบว่าจากใจของบ่าวหลั่งทุกคนเอ้ย บ่าวหลั่งก็สิมาออกแต่เว้าแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง ในนี้ก็กลางวันเดะนี่ทุกคนนี่ ยังมียุงทุกคน บ่าวหลั่งก็รอท่าฮอดเวลาสี่ทุ่มทุกคนสิได้ไปรับหาแฟนทุกคน เป็นบรรยากาศยามแลงแลงทุกคนมานั่งเล่น มานั่งพักผ่อน มานั่งเซาเมื่อยพี่น้องยามเลิกงานทุกคนเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารไทยทุกคน แล้วก็คนที่ว่าอยู่ในแนวชายแดนทุกคนเอ้ย แถวศรีสะเกษ แถวบุรีรัมย์จั่งซี้แม่นบ่ บ่าวหลั่งก็บ่ได้รู้ชัดเจนดอกที่ว่าเพิ่นเกิดสงครามกัน ก็คือบ่ได้คิดว่าข่าวมันสิแบบว่าเป็นสงครามและบานปลายไปขนาดนี้ทุกคน ก็อีกภายหน้าบ่รู้ว่าเขมรนี่สิกลับบ้านหมดเลยบ่นี่ <laughs> คือบ่าวหลั่งก็ตัดทรงผมแบบนี้ โอ้ บ่าวหลั่งก็ย้านคือกันเดะทุกคน ย้านคือกันในเวลาออกไปหั้นไปนี่หรือว่าไปซื้อกับข้าวกับน้ำ เวลาไปกับแฟนจั่งซี้ย้านเพิ่นถามว่า <laughs> เป็นคนเขมรบ่ว่าซั้น บ่าวหลั่ง บ่าวหลั่งต้องแบบว่าเว้าไทยให้ชัดเจน แล้วก็เว้าลาวให้คล่องแคล่ว แล้วก็สิเว้าว่าบ่าวหลั่งเป็นคนลาวอันนี้ทุกคน ก็บ่าวหลั่งสิไปตัดผมแหละ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่าวหลั่งสิไปตัดทรง บอกช่างตัดผมเลยนะ บอกว่าตัดผม อ่า ทรงทหารไทยจั่งซี้ ให้เพิ่นตัดให้พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ่าวหลั่งก็ออกมาให้ความคิดเห็นหรือว่าออกมาให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ว่าอยู่ชายแดนพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่ง ให้เป็นกำลังใจให้หนุ่มลาวคนนี้แหน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ